สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ สิบสี่ กันยายน ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมา ปรับตัวลดลงในวันเดียวมากที่สุดในรอบ สอง ปี หลังสหรัฐรายงานตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนสิงหาคม ออกมาเพิ่มขึ้นสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ทำให้นักลงทุนกังวลว่า เฟดอาจเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือดัชนี ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภค ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายเดือนในเดือนสิงหาคม สวนทางกับที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะปรับตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้น แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ระดับ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐาน ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานออกมาเพิ่มขึ้น หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมเมื่อเทียบรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ระดับ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจัยค่าจ้างแรงงานนั้น กลายเป็นปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนเงินเฟ้อ ขณะที่เฟดกังวลเกี่ยวกับปัญหาเงินเฟ้อที่เป็นผลมาจาก Wage Price Spiral หรือวงจรการเพิ่มขึ้นของค่าแรงตามราคาสินค้าและบริการที่ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้เฟดยังคงต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยนักลงทุนเริ่มคาดการณ์ถึงการที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์หน้านี้ โดย Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามจุดสองห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนนี้ และให้น้ำหนักที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยในคืนที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลง สามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่จุดเก้าเจ็ด จุด ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลง สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนี NASDAQ ปรับตัวลงถึง ห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อกหกร้อย ปรับตัวลง หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า จุด หลังตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ทำให้นักลงทุนกังวลว่า เฟดอาจจะยังคงต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปค่ะ ขณะที่ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจยุโรปเปิดเผยว่า ดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมนีในเดือนกันยายนร่วงลงสู่ระดับติดลบ หกสิบเอ็ดจุดเก้า จุด โดยต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ระดับติดลบ หกสิบ จุด จากระดับติดลบ ห้าสิบห้าจุดสาม จุดในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นผลกระทบมาจากความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตพลังงาน ซึ่งส่งผลให้เงินเฟ้อและค่าครองชีพนั้นปรับตัวสูงขึ้น และอาจทำให้เศรษฐกิจเยอรมนีเข้าสู่ภาวะถดถอย ทั้งนี้ดัชนีที่อยู่ต่ำกว่าศูนย์บ่งชี้ถึงความไม่เชื่อมั่นต่อแนวโน้มเศรษฐกิจค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ดัชนีส่วนใหญ่ปิดตัวผสมผสาน โดยตลาดหุ้นจีนดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ หลังนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงได้ให้คำมั่นว่าจีนจะดำเนินนโยบายเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยจะเน้นกระตุ้นการบริโภคในประเทศ ซึ่งถือเป็นตัวขับเคลื่อนหลักประกอบกับส่งเสริมการลงทุนที่มีประสิทธิภาพค่ะ ด้านตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index ของบ้านเราปรับตัวลง ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า จุด มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลง หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และความกังวลที่ว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่สูงกว่าคาดการณ์จะกดดันให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และจะส่งผลทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมันชะลอตัวลงค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip เมื่อราคาปรับตัวลดลงมาใน สี่ กองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ หนึ่ง กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว สอง กองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech สาม กองทุนเปิด Principal G Clean และ สี่ กองทุนเปิด เค เอฟ ซี Mega A และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ